แม่มันเกิดอยู่บนพุ่น ตะกี้มา คอมันห้อยอยู่นั่นแหละครับ ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ แม่จะรอดไหมนะลูก แม่เป่าเว้ย ไปตื่นตื่นตื่นลูกตื่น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  ตื่นเว้ยตื่นเว้ย ตื่นเว้ย รอดไปไหนลูกฮะ ตื่นลูกตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นลูกตื่นตื่น ตื่นเว้ยตื่นเว้ยเมียแมว เมียแมวน้อยตื่นลูกเว้ย โอ้โอ้โอ้ ฮะ เป็นเตาเผาเก่านะครับ มาเข้าห้องน้ำ มาเข้าห้องน้ำปุ่นนึกว่ามีมีแมวอย่างห้อง รอดไหมนะลูกหืม แม่ ปั้มใจปั้มใจหน่อยเอาค่อยๆเตะค่อยๆเตะ ตื่นมาลูกเว้ยตื่นเว้ยตื่นเว้ย ตื่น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  โอ้ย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 ตื่นแล้วเว้ย ตื่นแล้วตื่นละ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้โหตื่นแล้วตื่นละ ตื่นมาลูกมาตื่นมาตื่นมาตื่นมาเว้ยตื่นเว้ยตื่นเว้ย เดี๋ยวจะตื่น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 ไอ้หำไอ้หำ ไอ้หำแข็งแรงไอ้หำตื่นเนอะ หำแข็งแรงโอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว อืม โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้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  ตื่นแล้วตื่นแล้ว อ่าตื่นลูกตื่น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 นี่ขึ้นไปหาแม่ โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นละ ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ อืมอืมอืม โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นแล้วเว้ย ตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยอ๋อตื่นแล้วตื่นละ ตื่นละ <laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอีกตื่นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เนี่ยครับ <laughs> ได้หย่ำถังนี่ขึ้นไป ห้อยอยู่บนนี่เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บนึง ตีนแม่มันยังมีนี่อยู่ครับนะ ดู ดูตีนแม่มัน นี่ฮะตีนแม่มันนะครับ นี่ตีนแม่มัน โอ้ อรอดอรอดอรอด อรอดดิ้นแล้วเว้ยนี่ได้แล้วเว้ย อุ้ย ตื่นลูกตื่นตื่นตื่น คอห้อยที่ห้องนี่เลยนะครับ สงสัยแม่มันแท้เกิดในรางเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้รอดรอดรอดตื่นไว้ตื่นไว้ตื่นไว้ ตื่นไว้ตื่นไว้ ไปไปไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำหยดปากมือสักหยดสองหยดนะครับ ไป เดินมาห้อมนี่ ว่าเสียงอย่างห้องเมียวเงี้ยว รอดตื่นรอดตื่นรอดตื่น รอดตื่นรอดตื่น มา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 เดี๋ยวน้ำมือเดี๋ยวน้ำมือ เดี๋ยวน้ำมือ อ่ะกินน้ำลูก ตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่นรอดตื่นรอดตื่นรอดตื่น ตื่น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  ตื่นเว้ยตื่นเว้ยตื่นได้ขึ้นหาแม่เว้ย รอดตื่นเว้ย มาช่วยที่โฮมเนี่ย นั่งนี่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  นั่งนี่กัน ตื่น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  รอดตื่นรอดตื่นรอดตื่น หนีบตรงคอเลยนะครับนี่ หนีบตรงคอเปิ้นเลยนะ โอ้ยแม่เนี่ยพอดีๆเนาะ นะ โอ้ยรอดรอดด้วย ตื่นลูกตื่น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  รอดตื่นเร็ว ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นเร็วตื่นเร็ว อ่า ตื่นได้ละก้า ตื่นละตื่นละ เนาะ อืม ค่อยๆกดค่อยๆกด หายใจละหายใจละ หายใจละหายใจละ อืม อืม ปากมีแก่ยัง นี่ บุญรอดไอ้บุญรอด ไอ้บุญรอด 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 ตัวปู ไอ้รอดไอ้รอด ไอ้รอดน้อย เดี๋ยวเข้าไปดูครับ คือเกิดขึ้นอย่างกับแม่มัน ตีนถึงคาอยู่ตรงนี้ เตเตียวอยู่ตรงนอกเขานำห้อง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอ้ โอ้ โอ้รอดละรอดละ รอดละ รอดละไอเนี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้รอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วตื่นไว้ อืม ตื่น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  ตื่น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  ตื่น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  ตื่นลูกตื่น ตื่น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  แม่ตื่นไป ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นเร็ว โอ้โหแม่มึงก็ แต่ กดตรงหน้าอกเบาๆนะครับ เฮ้ตื่นแล้วตื่นแล้ว ลุกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อืม นะครับขออนุญาตเอาไป เดี๋ยวโนมาอย่างให้แกเนาะ เนาะเดี๋ยวโนมาอย่างให้เนาะ เนาะ อืม อืม ไป ไปครับ ถ้าอย่างไรจะอัปเดตอาการของแกให้ พอบ่อยๆนะครับผม